คุณครูกนกพรจาก Channel Kanokphorn underscore History นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกัน นั่นก็คือการนับทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ เป็นการนับปีที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆ เวลาที่เราเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ แตกต่างกันยังไง มีวิธีนับอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเรื่องราวดีๆ สนุกสนาน และมีประโยชน์กันเลยค่ะ วันเวลามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนเรา คือทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นการบอกเล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลาต่างๆ จึงจำเป็นต้องใช้คำที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลา เช่น ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน ปี ในการนับช่วงเวลาทศวรรษ ศตวรรษ สหัสวรรษ ต้องนำไปเชื่อมโยงกับศักราช เช่น พุทธศักราช คริสตศักราช สำหรับทศวรรษหมายถึงช่วงเวลา สิบ ปี จะนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วก็นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข เก้า การนับทศวรรษมักจะใช้กับปีที่เป็นคริสตศักราชเป็นหลัก โดยปกติมักจะใช้กับตัวอักษร S หลังปีศักราช เช่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ S หมายถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่ช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดเก้า และในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง จนถึงคริสตศักราช สองพัน เขาจะย่อจากครึ่งท้าย เช่น ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ก็จะใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เอส เราจะเรียกง่ายๆสั้นๆว่ายุค หกสิบ นั่นเองค่ะ ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับทศวรรษนะคะ ก็จะมีตัวอย่าง ก็คือปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา สิบ ปี โดยช่วงนี้ก็จะเริ่มที่คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นับไป สิบ ปีก็คือไปสิ้นสุดที่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราตัดเลข ห้า ออกนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็หมายความว่าในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในช่วงทศวรรษที่เป็นคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เอส นั่นเองค่ะ ศตวรรษ ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา หนึ่งร้อย ปี เริ่มนับปีที่ขึ้นด้วยเลขหนึ่งนะคะ เป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วก็นับไปจนสิ้นสุดที่เลข หนึ่งร้อย เช่น พุทธศตวรรษที่หนึ่ง ก็หมายถึงปีพุทธศักราชที่หนึ่ง ถึงปีพุทธศักราชที่ หนึ่งร้อย ถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่สอง ก็เริ่มตั้งแต่พศหนึ่งร้อยหนึ่ง ไปจนถึงพศสองร้อย นะคะ ถ้าพุทธศตวรรษที่ยี่สิบหก ก็จะเริ่มนับที่ปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ไปสิ้นสุดที่พศ สองพันหกร้อย นะคะ ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าว พุทธศตวรรษที่ สิบหก เนี่ยนะคะ ก็ตรงกับยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในช่วง พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง พศสองพันหกร้อย นั่นเองค่ะ เรามาดูคำถามกันนะคะ ประเทศไทยเริ่มใช้การปกครองแบบประชาธิปไตยในช่วงพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ค่ะ นั่นก็คือประเทศไทยนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะเป็นช่วงเวลาเริ่มนับที่พศ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ไปสิ้นสุดที่พศ สองพันห้าร้อย นะคะ ก็จะเป็นช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง คราวนี้นะคะสำหรับคริสตศตวรรษนะคะ เราก็จะเริ่มนับที่ถ้าเป็นคริสตศตวรรษที่หนึ่ง ก็จะเริ่มนับที่คศหนึ่ง ไปจนถึงคศหนึ่งร้อยนะคะ ถ้าคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ก็เริ่มนับจากคศสองพันสี่ร้อยหนึ่ง ไปจนถึงคศหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ อันนั้นก็คือคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เรามาดูคำถามอีกสักข้อค่ะ ปีปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะก็คือปีคศสองพันยี่สิบสาม นักเรียนหรือผู้ที่สนใจนะคะ ลองคิดดูสิคะว่าปีนี้นะคะอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่นะคะคำตอบนะคะก็คือคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ปีคศสองพันหนึ่ง ค่ะ ไปสิ้นสุดที่คศสองพันหนึ่งร้อยนะคะ